สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official เห็นนางรำอยู่แวบๆแล้วไปใส่แล้ว เอา พี่น้องเบิ่งนางรำหนูสิพาเบิ่งนางรำ ปาด มาย่างต่อด่ากันสามคนแท้ เอาพ่อคือมาเฮ็ดดีแท้พ่อสวัสดีค่ะ
ครับ <laughs>
ปาดคือมีผู้สาวตั้งสองสามคนนี่ เอาเพิ่นถ่ายรูปนำผู้ข้างหน้าเพิ่นบ่ได้ถ่ายรูปนำมา ได้ค่ะ
เอาใจเลยครับไปที่เลยผมสิเมื่อเลยนี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มาพ่อมาปาด ระวังรถเด้อค่ะระวังรถเด้อ มีหอดซื้อได้นี่น้องธัญญากับน้องเบลล่าว่าซั่น ลูกสาวบ่พ่อ ระวังเด้อค่ะ อันนี้อีพ่อเฮ็ดเองบ่ เอ้า
คู่หนึ่ง3,000
คู่หนึ่ง 3,000
ส่งสังคมสองคู่ สังคมไปฟ้อนอันบุญบั้งไฟซอยกระเจ้าปีกายนี่
ปา ด
กระเจ้าได้ที่สอง กระเจ้าซื้อเอาสองคู่
เสื้อสองคู่
คู่หนึ่ง 3,000
อีพ่อคือฮู้ว่ามันต้องเฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิไป
ถ้าพี่ดนตรีเฮาก็ฟ้อนธรรมดาเฮานี่ล่ะ
โอ้
ฟ้อนบั้งไฟกับฟ้อน
โอ้ย
<laughs> ขอแต่มีดนตรีมันบ่มีดนตรี
เอาฟ้อนใส่เสียงเทศอะค่ะพี่น้องคะ เอาเลิศ
ถ้าฟ้อนหมอลำเฮานี่
พี่น้องผู้ใดสนใจคู่ละ3,000 ติดต่อพ่อพ่อชื่อว่าหยังค่ะ
ครับผม อดุล
อดุลพ่ออดุลมีเบอร์โทรป่ะคะพ่อ
ครับ มี083
083
789
789
5411
5411พี่น้องครับพ่อดุล
ครับหนองคายนี่คนหูจักเบิด
พ่อดุลพี่น้องครับใครสนใจอยากได้บุญบั้งไฟเด้อพี่น้องบ้านใดเพิ่นอยากมีเอาไปเป็นประจำหมู่บ้านก็ได้แนวเล่น3,000
ไฟ อันนี้แถวหนองคายฟรี
ฮะ
บ่จ้างบ่รับจ้าง
บ่รับจ้าง
บ่รับจ้าง
แถวหนองคายนี่ฟรี
ฟรี
สุดยอด
ไปสังคมก็ยังฟรี บ่จ้างบ่รับค่าจ้างเป็นจิตอาสา
จิตอาสา
จิตอาสาบ่จ้าง
สร้างความม่วนซื่นเนาะพ่อเนาะ
ผู้ใดมักม่วนก็มาเอา
อืม
3,000 บาทเท่านั้น
คู่ละ
3,000 บาท
3,000 บาทโอ้โหเด้อล่ะคำแพงเอื้อย
ต้อง โทรมาก่อน3 มื้อ ได้
บ่เกิน3 มื้อ บ่เกิน
โทรมาก่อน3 มื้อ
3 มื้อพี่น้อง
เพราะว่าหัวหุ้นเขาต้องได้สั่งเด็ก
จ้า สั่งแต่หัวหุ่นแล้วอีพ่อมาอาแดบเอาเองแม่นบ่เนี่ย
อันนี้เรียบร้อยเบิดละ
ป๊าด มาคือแท้น้อ
<laughs> อยู่สังคมบ่เดาสองคู่ แต่ว่าเล่าเพิ่นก็สั่งหลายอยู่แต่เพิ่นสั่งซื่อบ่มาเอาเพิ่นบ่โทรมากะบ่รับบ่ไอเอาเงินก่อนบ่เอาเงินก่อนมาสั่งมาสามมื้อได้โลดมาเอาเลย
นี่ค่ะพี่น้อง จ้าจ้า
มาเฮียนฟ้อนให้น้ำพร้อมได้เฮียนฟ้อนเฮียนล่ำเอ้ยแค่ชั่วโมงเดียวก็ได้ละ
เนี่ยไหนมันแบบอัน
เฮียนฟ้อน
ตะวัดคือจังมืออีหลีนี่ล่ะ
อืม
ฟ้อนคือมืออีหลีเลยพี่น้องค่ะ สุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลีพ่อเฮานี่แหละค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะพ่อขอบคุณค่ะลิขสิทธิ์อะไร
ครับ
เสียงภาษีชอบสาวไหม ดูดูสุดยอดสุดยอดพี่น้อง หลังเวทีตอนนี้ พื้นที่จำกัดมาก เวทีลงมาข้างในแล้วอยู่พี่น้องค่ะ สะอ่อนสะอ่อนคน คนหลายหลาย ตอนนี้เพิ่งจะบ่าย 4 โมงเย็น จะ 5 โมง 4 โมงเย็นจะ 5 โมง ตั้งใจละพี่ จ้าสวัสดี
พ่อถ่ายรูปน้ำนี่
จ้า
มาถ่ายกับป๋อมแปมเด้อ
ไปโอ้ไปไทยไปไทยก็
งามซะแล้วเนาะ
เอาอันนั้น
ก็จะพวกการเต้คือมันด่าอีกแท้
ไอ้บอกไม่ให้ผมแต่ไม่อยู่ตรงกลาง
พวกการเต้คือด่าอยู่แต่พวกการเต้ นั่น
ปาด
สาวแล้วเนาะ ไม่ใช่ลูกเนี่ย
มีไหมแล้วคืองามแท้เหมือนปาด
บัดอยู่ลูกมันคือผู้ใหญ่แต่ลูกล่ะ โอ้ยขอทายเลยนะแม่บอก หน้ากล้องน่ะ ไงนี่มากหลายลูกหลาน พูดดีแต่ลูก ได้ละได้ละ พูดหน่อยเทลูกมา
ปาด ต่อแถวถ่ายรูปกับนางเอกป๋อมแป๋มค่ะ
ลูกสาวอยู่กลางวะ
เจ้าหุ่นดีตัวเนี่ย
โอ้ยเอฟซีลูกหลาน
อ่า
แม่แป๊บซี่นะคะ ได้ละค่ะ
อันนี้ก็แอดมินไม่
กล้องแรก
แม่นค่ะ
ใหญ่ ก็บังโตแล้วพูดดีพ่อตัวไปทางไหน
พอการใช้
พ่อตัวไปทางไหน
เลายางอ้อมเวทีไปทางหลังนี่ล่ะแม่บางหันนี่เลามาเด้อีพ่อขอบคุณพี่ไมค์ครับ
เห็นกันว่าได้
อยู่ใจตัวใช่น่ะ
ด่าแล้วมื้อนี้ด่ากันแล้วมื้อนี้
ได้ก็ทางเราใจดีหรอก
ว่าหยอกกับลูกพี่ดีเด้
แม่เรามาแต่ไสค่ะ
แม่อยู่คนหนองคายนี่นะลูก
อ๋อหนองคายป๊าดแม่คือไฮไลต์ผมงามแท้
สวยป่ะลูก
เลิศแรงเด้อ
ยังอีกสองคนค่ะลูกเห็นอีกจังสี่เลย
มานำกันจักคน
น่าหลายอยู่ฟังเขต
อ๋อฟังเทศน์อยู่
คนสิไปเป็น จะว่าจะมาเบิ่งหมองปูศาสตร์ลงเลย
ผู้ใดเฮ็ดผมให้จะได้เพิ่นคือ
เฮ็ดเองไหมเนี่ย
เลิศแม่เราเบิ่งสีผมเลาพี่น้อง
ยังอีกสองคนแม่รัดแม่เที่ยงอะจังสี่เลยลูก
คือกันบ่
ค่ะคนจะไปน้ำกันนี่โอ้โหเขาเจ้าถ่ายรูปออกเป็นนั่นเลย
โก้มากเราจับเราจับหลาย สุดยอดค่ะอีแม่ปูสาดไป
จังว่าพากันมาเบิ่งอยู่นี่
เขาเจ้าไม้ไปหมด
บ่แม่นตัวไอ้มันงาใหม่บ่แม่
เหลือแต่พี่แล้วแม่เอ้ย
ลูกเอ้ย
เวทีตั้งแฮงบ่ทันได้แล้วอยู่เขาเจ้ามาแต่8 โมงเช้าข้ามด่านมา มาแต่ฝั่งพู้นเบิดแม่น เขาเจ้าว่าบ้านเขาเจ้าบ่มีหมอลำ บ้านเขาเจ้าบ่มีหมอลำมันอยู่ภาคใต้เบิดเขาเจ้าว่า อันนี้แม่เราก็สิมาแต่ทางพู้นบ่คะคุณแม่
อันนี้
ดู
มิน
อันนั้น
เที่ยว โอ้ยจะมาเห็นคักเห็นแน่
คนลาวเขาเจ้าผิวงามงาม ผิวขาว
หมอลำ เออกันจังว่า
สวยหมอลำนี่
นี่ค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศ
ไปเบิ่งยุคก่อนฮะเราก็ผู้ใหญ่เนาะ
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ